สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ มาอัปเดตกันหน่อยเพราะว่าหลายคนอยากได้ข้อมูลมากๆเลยนะอ่าเรื่องรายละเอียดการผ่าตัดหรือว่าโรงพยาบาลเดี๋ยวชมพู่จะทิ้งไว้ที่รายละเอียดด้านล่างกันละกันนะ แต่บอกก่อนว่ามันจะมีหลายกรณีมากสำหรับการผ่าก้อนที่คอนะ ใครที่มีภาวะไทรอยด์ไม่เหมือนกันนะ ถ้าคนเป็นไทรอยด์เนี่ยให้ไปเช็คไทรอยด์นะเช็คเลือดแล้วก็ดูว่าเราเป็นแบบไทรอยด์แบบไหน เป็นพิษหรือไม่เป็นพิษ แล้วก็เราควรจะผ่าออกหรือเปล่านะ แต่ของชมพู่ไม่ได้เป็นไทรอยด์นะทุกคนชมพู่เป็นก้อนที่คอจะอยู่ใกล้ๆไทรอยด์ซึ่งตอนแรกชมพู่ไม่ได้สังเกตเลยว่าเป็นอะไร จนคุณผู้ชมทุกคนนี่แหละ บอกว่าคอบวมเป็นอะไรก็เลยไปเช็คดู ก็รู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นไทรอยด์แต่ว่ามีก้อนเจ้าก้อนเนี่ยอยู่ที่คอ การรักษาก็ไม่ได้ยุ่งยากถ้าก้อนเล็กเนี่ยก็ส่องกล้องผ่าได้เลย แต่ของชมพู่มีลักษณะที่ใหญ่พอสมควรก็เลยต้องมีการทำให้มันเล็กลงก่อน เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็มีหลากหลายมากนะสำหรับโรงพยาบาลที่ชมพู่ไปเดี๋ยวเขาก็จะมีเทคโนโลยีในการจี้จี้ให้ก้อนนี้มันเล็กลงก่อน พอเล็กลงแล้วเนี่ยเราสามารถผ่าตัดสองกล้องได้ ซึ่งการผ่าตัดสองกล้องอ่ะก็จะไม่เห็นแผลเลย ถ้าถ้าผ่าสองกล้องไม่ได้คุณก็จะเห็นรอยแผลตรงนี้ด้านหน้าใช่ไหมของชมพู่อ่ะเป็นการสอดกล้องทางผ่านทางใต้จักแร้ก็จะมีแผลเล็กน้อยเท่านั้นเอง หลังจากผ่าสิ่งที่เป็นก็ไม่ได้น่ากลัวเลยก็คือ ผู้พักฟื้นวันเดียวเอง เสียงจะแห้งเล็กน้อย ก็จะมีความระบมแผลที่ผ่าปกติเหมือนผ่าตัดเสริมหน้าอกหรือว่าผ่าคลอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีภาวะแค่นั้น แต่พอมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของก้อนที่คอแล้วก็ช่องเสียงเนี่ยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของตอนนี้ใช้เสียงได้ทำงานได้แต่ตะเบงเสียงดังอ่ะไม่ได้ แล้วก็ร้องเพลงขึ้นเสียงสูงเนี่ยยังไม่ได้ แล้วก็เวลาจะ acting งานที่มันหนักๆเกินไปอย่างเช่นแบบการที่ต้อง action หรือขยับเร็วๆ หรือว่าต้องมีการสัมผัสโดนบริเวณแถบนี้ค่ะ อาจจะต้องงดก่อนช่วงนี้นะคะ ก็มีแค่นี้เอง ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงมากเลยนะคะ เดี๋ยวชมพู่จะทิ้งรายละเอียดของโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอเอาไว้ด้านล่างก็แล้วกันนะ ใครสนใจก็ไปได้แต่จริงๆทุกที่ก็จะมีเทคโนโลยีที่ไม่ต่างกันมากแล้วล่ะ ก็ลองลองศึกษาข้อมูลแล้วก็ไปตรวจดูนะจ๊ะ ขอบคุณที่เป็นห่วง ขอบคุณเพื่อนๆนักแสดง ขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันนะคะ เรียบร้อยแล้วหายดีปลอดภัยทำงานได้แล้วจ้า